สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้จะพามาทำไก่ย่างค่ะพี่น้องนะคะ จะพามาแจกสูตรนะคะ สูตรไก่ย่างสไตล์เย้าง่ายๆค่ะพี่น้องพี่น้องสิว่าโอ๊ยมักจั่งใดก็ได้นะคะแซ่บนะคะ แต่มาเบิ่งค่ะนะคะเย้าสิหมักให้เบิ่งค่ะ รับรองว่าเหลืองหอมนะคะ แต่ว่าสิบ่กรอบเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาสิย่างในหม้ออบลมร้อนนะคะ จะไม่ได้ย่างเตาถ่าน ไก่ย่างถ้าสิให้แซ่บอีหลีนี่ต้องย่างเตาถ่านเด้อพี่น้องมีควันไก่ขึ้นมาจั่งซั้นน่ะค่ะแซ่บนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ สับไก่ก่อนค่ะพี่น้องจะเป็นการภาพรุนแรงบ่ถ้าเย้าสับไก่สินะคะ ซื้อไก่เป็นโตมาค่ะ ซื้อแบบเป็นโตมามาหมักนะคะ พี่น้องย่างนี่ค่ะ ตัดแขนตัดปีกมันออก จากนั้นค่ะเดี๋ยวขออนุญาต แบบนี้เลยค่ะ บังออกนะคะ พี่น้องบางคนก็สิแบบว่า เอ่อ หั่นเป็นชิ้นก็ได้ <coughs> ถ้าย้านบ่เข้าเนื้อเข้าหยังนะคะ พี่น้อง หั่นไก่ออกเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นสิมักแบบจั่งซี้นะคะ พี่น้อง วิธีการย่างบั้งค่ะ พี่น้อง เราก็แล่ตรงอกอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเขาจะได้เข้าเนื้อนะคะ เวลาเราย่างมันจะได้เข้าเนื้อค่ะ พอดีมีคนมากดออดพี่น้อง เสียงออดดังแรงคักนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะแล่แล้วก็จะบั้งไว้ค่ะ นะคะ จั่งซี้ค่ะ มันสิเฮ็ดให้ไก่เราเข้าเนื้อนำและที่สำคัญค่ะ ย่างสุกง่ายนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยายขออนุญาตแล่ทางหลังไปอีกจักหน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ เราค่อยสิพามาหมักให้เบิ่งนะคะ ข้างหลังนี่ค่ะ พี่น้องกดนะคะ เอามือกด กดเพื่อให้ไก่เรานุ่มค่ะ พี่น้องนะคะ มันก็จะอร่อยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากเราแล่ไก่แล้วเรียบร้อยนะคะยกกระหล่างทำความสะอาดค่ะ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องนะคะ พี่น้องเพื่อสิผสมน้ำหมักไก่ค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่รสดีนะคะ ประมาณช้อนครึ่งค่ะนะคะ พี่น้องสามารถกะเอาได้ได้จ้ะพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดแบบว่าตามแบบเหย้าเพราะว่าบางเทื่อเหย้าก็บ่ได้ตวงนะคะ แล้วแต่ปริมาณที่ซิดลงไปค่ะ มักเข้มมากเข้มหน่อยก็ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะอยู่นี่เขาจะมักให้มีรสหวานนิดๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนิดนึงค่ะ เพื่อให้ไก่เราสวยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ พี่น้องถ้ามีเอ่อเชิญอย่างถ้ามีเดี๋ยวใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวก่อนกะทินะคะ ใส่ลงไปนำนะคะ สิแซ่บสิหอมนะคะ ไก่เฮาสิหอมแล้วก็เวลาเฮาย่างก็สิเหลืองแซ่บน่ากินค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะนำไก่ค่ะ ลงไปคลุกเคล้านะคะ แบบนี้เลยค่ะขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาไปย่างค่ะ หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนก็ยิ่งจะดีเด้พี่น้องนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืน ยิ่งจะเข้าเนื้อเข้าหนังนะคะถ้าว่าเขาบ่มีเวลาก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ หรือถ้าบ่มีเวลาอีหลีค่ะ พี่น้องนะคะก็สามสิบนาทีก็ได้ค่ะนี่ค่ะ กดให้ไก่เข้าเขาเนื้อนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเย้าขอหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาย่างกันต่อค่ะค่ะ พี่น้องหลังจากเย้าหมักไก่มาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราจะเอามาอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวขออนุญาตใส่มือเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปอึบก่อนอื่นค่ะเย้าจะเอาทั้งหนังขึ้นก่อนนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะปิดฝาใช้อุณหภูมิอย่าใส่สองร้อยห้าสิบองศาด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาให้เบิ่งใกล้ๆอุณหภูมินะคะเดี๋ยวจะใช้สองร้อยห้าสิบค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องนะคะข้อดีของการอบหม้ออบลมร้อนคือสะดวกสบายง่ายบ่ต้องนั่งไฟบ่ต้องก่อไฟยากค่ะ แต่ว่าความหอมความกลิ่นของเขาจะสู้เตาถ่านบ่ได้นะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีเวลามีโอกาสนะคะย่างเตาถ่านสิแซ่บกว่าค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนเหลืองสวยทั้งสองด้านเดี๋ยวจะสับใส่จานให้เบิ่งค่ะ กินน้ำกับน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มไก่ทั่วไปนะคะ พี่น้องนะคะ หลังจากนั้นบ่มีหยังค่ะย่างให้สุกแค่นั้นละค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากที่เฮาหมักไว้แล้วค่ะนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องนะคะ วิธีการหมักกับแบบสไตล์ของเหย้าค่ะ ผู้ใดมักรสอื่นๆ หรือว่ามักแบบอื่นก็สามารถหมักไปได้ค่ะ แต่ของเหย้าหมักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าออกมาเหลืองสวยหรือสิดำไหมค่ะ พี่น้องนะคะ ไปค่ะ รออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเจอกันค่ะค่ะ พี่น้องไก่ย่างหอนๆหอมๆค่ะ พี่น้องนะคะ เมื่อกี้เย้าแอบชิมไปนิดนึงตอนสับค่ะ รสชาติกำลังพอดีค่ะ พี่น้องกำลังนัวกำลังแบบว่าบ่จืดเกินไปบ่เค็มเกินไปนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ คือการย่างด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ จะเหลืองสวยค่ะพี่น้องนะคะ แต่จะบ่หอมเท่าเตาถ่านนะคะ พี่น้องนี่คือไก่หนึ่งตัวค่ะนะคะ ส่วนน้ำจิ้มค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ทั่วไปค่ะ พี่น้องนะคะจะซื้อเป็นขวดมาค่ะ ส่วนอันนี้คือน้ำจิ้มมะขามเปียกเย้าเฮ็ดเองค่ะ พี่น้องนะคะ คนแจ่วตำพริกนะคะ ใส่บักขามเปียกลงไปชูรสนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะ พี่น้องนะคะ คนค่ะ ผู้ใดมักน้ำปลาร้าก็ใส่ลงไป ผู้ใดพักมักน้ำปลาก็ใส่ลงไปนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าจะให้แซ่บอีหลีก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆล่ะค่ะ พี่น้องเอาอยู่ค่ะนะคะ ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเฮ็ดตามเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ปริมาณของเครื่องปรุงค่ะให้กะเอาค่ะ พี่น้องมักเค็มมักจืดจั่งใดนะคะ แต่ว่าเฮ็ดออกมาไก่นุ่มแซ่บค่ะ สูตรนี้ของเยาค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะ มากินข้าวกินน้ำกันค่ะพายกระติกข้าวใหญ่มากค่ะพี่น้องไก่ย่างร้อนๆหอมๆจ้า